ปลาร้าคือละ140กว่า
เหลือกุญแจรถ
ให้บ้านสรศรี
กุญแจรถนะครับเดี๋ยวใส่รถไปนะครับ
อืม
เพราะว่า
ประดากุญแจ
คุณสุรีบอกโอนเข้าวัดแล้วจ้าท่านว่าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญนะครับโอน่
คุณแม สาครคุณแม่สาครในร่วม
ครับ
ปลาร้า140 ขวดมอบให้กับบ้านสรศรี
ครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ใช่สาธุด้วยเป็นลงทานไปด้วยกันเลยนะคะ
ครับ
ไอ พี่แอนเหมือนตาจะปิดแล้วจะไปลำวงได้เหรอ
โอ้พอไปถึงลำวงนี่ตาใส
เอาตาใส
ไม่ใช่ปิดแค่คนเดียวนะ
เอาปิดทุกคนแล้ว
พอนั่งอย่างนี้เหงาครับเหงา
นะ
ไม่ใช่เมื่อคืนเขาตื่นมาขูด
จริงๆจริงๆป้าก็ปิดเลยแต่ว่าเป็นซาน
อ๋
มะละกอ
บัง
อเมื่อคืนตื่นแต่ดึก
อืม
เหงาหรือว่าเหงา เมื่อเช้าตื่นตี
เช้า
4
ตื่นสับมะละกอ
ใช่ ตื่นมาสับมะละกอนะครับแต่ว่าหมดแล้วนะ
คุณละเมียดบอกป้าเขาโอนเข้าบัญชีวัดแล้วนะจ๊ะปลาร้าที่สั่งมีชื่อค่อยด้วยไหม
ฮัลโหลค่ะพี่พัฒน์สวัสดีค่ะ
น่าจะมีค่ะคุณละเมียดถ้าใครสั่งนี่มีแน่นอนวันนี้คือแพ็คของช่วงบ่ายยังไม่ส่งไปส่งพรุ่งนี้นะคะใครที่สั่ง24ขวดนะคะก็ป้าแพ็คกับหมิวเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอนไปที่ไหนคะ อ๋อแม่พัดโอนเข้าบัญชีวัดเนาะ
จะส่งพรุ่งนี้ถ้า 24 ขวดนะชุด24 ขวดยังไม่ได้
ส่งพรุ่งนี้ใช่ใช่
อ๋อค่ะค่ะ
ไปจะไปพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วน
ที่เหลือก็
หลายๆคน ได้รับกันเยอะแล้วนะครับไปเร็วมากนะ
เยอะแล้ว เยอะแล้วทุกคนบอกอร่อยหมดเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs>
อร่อยก็บอกอร่อยนะครับบอกตามตรงจะได้มีการปรับปรุงนะ
ที่ยังไม่ได้ปริ้นก็มีนะเดี๋ยวแอนก็ส่งมาวันนี้แอนหยุดวันนี้
ครับ
พรุ่งนี้ไลฟ์ต่อยอดไหมคะไลฟ์จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ที่วัดนะคะไลฟ์ที่วัดมี
ครับ
เห็นไหมนะมีอยู่เนาะ
ต้องดูนะครับว่าเขาให้ต่อยอดเราก็จะต่อยอดนะครับ
ต้องดู
อ่ะแล้วป้าวันนี้เอาสักเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะได้ไป
อ๋อคณะเขาทุ่มหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ถ้า2 ทุ่มไปเราจะหลับนะ
อ่ะป้าอวยพรหน่อย
วันนี้เหรอ
ครับอวยพรมองกล้องครับ
อืม
มองกล้องมองกล้อง
รับพรรับพร
อวยพร
อวยพรไม่เก่งเหมือนใครนะก็อวยพรแบบสั้นๆมากเลย
ให้ FC สั้นก็สั้นครับ
สำหรับการวันนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการสั่งปลาร้านะคะ ร่วมลงทานบ้านสรศรีนะคะวัดป่าห้วยบงนะคะแล้วก็ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่
ค่ะ
ร่วมปักต้นกันวันนี้แล้วก็ที่ร่วมโอนเข้าบัญชีวัดนะคะก็พรุ่งนี้ต่อยอดกัน
ค่ะ
ใครอยากร่วมบุญต่อยอดก็ติดตามไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะคะที่วัดป่าห้วยบงนะคะ
อันทัก
ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อันที่ไลน์เพิ่นทักไลน์เพิ่นมาโลด
มีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยมิตรสหายที่ดีร่ำรวยการงานที่ดีมีความสุขมากๆค่ะทุกคนสำคัญคือสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มันก็ส่งบ่เป็นคือกัน
สำคัญที่สุดเลยนะคะเงินทองหาได้ตลอดเวลาแต่สุขภาพที่ดีหาได้ยากมากก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ
อันโอนเข้าบัญชีวัดเบิ่งในไลน์เพิ่นแล้วเข้าบัญชีวัดโลด
ให้ดีที่สุดนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
สาธ
สาธ
สาธุ
ุสาธุ
ุ
ไม่รู้ที่ฟังทันหรือเปล่า
จ้าเขา
ครับ
เพราะป้าฉันแบบรัว
ไม่ได้ไลฟ์สดก็ได้ที่เพิ่นฟังไว้บัญชีวัด
ก็ดูมีใครอีกไหม
มีค่ะ เขาโอนเข้าบัญชีวัดนางสาวสุภวรรณ 300ค่ะ
จ้าโอนเข้าบัญชีวัดเลยจ้ะ
นางสาวสุภวรรณโอนเข้าบัญชีวัดไปแล้ว300นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รับพรกันไปแล้วนะครับแล้วก็
สาธุนะคะ
วันนี้ของแม่ดามาแรงมากนะครับวันนี้เมื่อวานเราแซว
คุณอยุธยาบอกปลาร้าอร่อยมากจ้ะป้ารับแล้ววันนี้ตำส้มตำนัว
คุณวรไทยคำผา
คุณอรไทยคำผานะครับร่วมติดร่วมกันมาด้วยนะครับ100 บาท
คุณอรไทยคำผาอ่ะ
อนุโมทนาสา ธุครับ
มานับของวันนี้ดีกว่า
สาธุสาธุ สาธุสาธุนะคะ
นับของวันนี้ว่าเท่าไหร่
นะใครว่ามานับตังค์ให้หน่อยนะครับ
FC
นับเลยนับเลย
ไปเด้ออย่าหลงเด้
พี่ยาบอกว่าตำปลาร้าตำแล้วจ้ะปลาร้าถึงแล้วตำเลยนัวมาก
อ โอ้
ช่วยกันตำนะครับ
ยอด
ย
และไอแอนบอกว่าป้าวันเสาร์ค่อยวิ่งนะแล้วป้าบอกสวให้วิ่งกับค่อยด้วยนะไอแอนบอก
แซ่บแซ่บ
ขอความช่วยเหลือ
ถอดอันนี้กันนะถอด
รอบลงปู่รอบลานปู่ไง
เดี๋ยวนะนี่ก่อนอันนั้นเรารู้อยู่แล้ว
แอนบอกวันเสาร์วิ่งอ่ะ
ก็ไปติดมาอีกไง
ก็ติดใหม่
รอบลานปู่ขอสววิ่งด้วยนะว่างั้น
ถอดมาทั้งหมดเลย
เหรอ
เพราะว่าย่าเอาไปติดรวม
มันก็มีอันใหม่ด้วยไง
อันใหม่ด้วย นะครับเดี๋ยวเรานับยอดรวม 2 วันนะครับได้เท่า
มา
สองวันรวมเลยนะเอารวมเลยรวม
ไหร่ นะเดี๋ยวจะได้
มาแล
เลย
ประกาศให้รั้บทราบแล้วก็เราจะไปนะครับร่วมกัน
ว มูลค่าที่โล
ฉลองต้นกฐินสามัคคีนะครับ
คุณ
เอ้า
ที่ศาลา
วนิดา
ทำไมได้สองเหรียญล่ะ
ประชาคม
วนิดา
ฮะ
ป้าแม่รับปลาร้าแล้วจ้ารับ2 โมงนี่เองจ้าขอบคุณค่ะทุกคนถึงปลอดภัยไหมไม่แตกไม่ร้าวใช่ไหมคะ
ทำไมได้สองเหรียญ ขอบคุณค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่
แอนได้วิ่งแล้วสันวะ
รวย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 เด้อจ้ะ
อาจจะเหลือแบบนิดหน่อยทุกคน ค่อยว่ากันแต่ว่าแอนยังไม่ได้คือนับจากยอดที่แอนยังไม่ได้ปริ้นมาน่าจะได้วิ่งแอนบอกนะคะทุกคน
อืม
วันนี้เพิ่งรับปลาร้าจ้าแต่ยังไม่ได้ตำมืออื่นตำมืออื่นตำมืออื่นตำเด้อ
มีเสียหายไหมเนาะปลาร้ามีบุกมีแตกไหมครับ
คุณวนาบอกป้าถึงแล้วปลาร้าลองเอามายำขนมจีนกินแล้ว ทำไมไม่พิมพ์ต่อเนี่ยคุณวนาแซ่บบอกงี้สิ แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์แน่นอนแซ่บเวอร์แน่นอน
แซ่บอีหลีเด้อแซ่บอีหลีหรอนัวแล้วนัวอีกตัว นี่ระหว่างที่กำลังนับยอดนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปวิ่งด้วยว่าสันว่าจางวาแท้ว่าด้วยอายุแล้วระวัง <laughs> คุณสุวรรณา นะคะ ไม่เป็นไรจ้าวสันค่ะ
ปลาไปทางโน้นช่วยเสือหน่อยปลาช่วยเสือ
ลองตำลองยำดูนะคะทุกคนก็คือมันนัว
ปลา
ฝาส้มนี่จะเป็นแบบ นัวพิเศษกว่าฝาแดงอีกนะทุกคน โหน่งเขาเรียกว่าสูตรโหน่งพิเศษนะฝาส้มจะโหน่งพิเศษกว่าฝาแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครแบบชอบนัวๆติดมือติดนิ้วกลิ่นมันติดมืออะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็บอกว่าอร่อยอร่อย
ก็ ชิมดูชิมดูแล้วแต่ความชอบนะมีสองรสชาติให้เลือก เสียงนับเหมือนเสียงไอ้แมงกินูนกำลังจะลงจากใบมะขามเลย
เนาะ
ช่วงเชียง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 
อืม
คือน้อยมากก็ตามกำลังศรัทธาของทุกท่านนะคะทุกคน
ขอบคุณมากครับ คุณกิตินะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิน 6,000 แล้วก็บริสั่งละยาสะเว้าก็สร้างรถใหม่สตัวน้องคุณอภัยวันปะโธ่เจ้านี่เนาะ เบิด 6,000 ก็สั่งมาใหม่อีกกันตัวเจ้าสิบ่สั่งได้ใดถ้าเจ้าบ่ซื้อสิได้บ่
อืม
ให้จมให้ลูกค้านี่ก็ได้
เออ
คุณคำปลิวคุณวิไลนะคะคุณดวงแขนะคะทุกคน เหลือยังไม่ส่งเยอะไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แอนน่าจะส่งบินให้นะคะทุกคน ที่ยังไม่ปริ้นก็มี แต่ก็ถามทางโรงงานนั่นแหละว่าถ้าสั่งใหม่เนี่ยมันจะมาไวไหมเขาบอกว่าไวรอบนี้เพราะว่ามันไม่ต้องรอ
อย
ไอ้
ไม่ต้องรอฉลาก
ไม่ต้องรอฉลากแล้วคือมันครบหมดแล้วคือพร้อ
สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยใช่ไหม
มส่งเลยไวเลย ก็เลยไม่ต้องห่วงเลยทุกคนคุณสุวรรณาจะเตรียมสั่งเลย น้ำปลาร้าได้รับแล้วจ้าคุณสมจิตบอกวันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยพรุ่งนี้ชิมพรุ่งนี้ชิม
ใครได้รับน้ำปลาร้าบ้าง อร่อยไหมคะบอกด้วยค่ะ
ยังไม่ลองค่ะฝาส้มรอพรุ่งนี้จะยำทะเลจ้า
อืม หมดพอดี
แต่เป็นคนชอบทานแบบอาหารว่างๆแบบ ซิซาร์แน่เลยส้มตำยำเนี่ย
อันไหนยังไง
ส้มตำยำยั่ว
ขอบคุณค่ะพี่ยูโรแหม
ยังไม่ได้นับ
หรือจะสั่งเพิ่มสุดยอดคุณพิทยา
แบงค์ใหญ่ไม่ได้นับเลย พูดนับแบงค์ใหญ่
ระหว่างที่เขานับยอดกันอยู่นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะยูโร
คุณกุหลาบแดงบอกแค่เปิดฝาก็กลิ่นหอมฟุ้งแล้วแหมสุดยอดมากเลยอ่ะ
เป็นการรีวิวที่ดีมาก
ถ้าใส่มะนาวใส่มะเขือเทศลงไปนะ กลิ่นปลาร้าชนจมูกดังปึ้งเลยถ้าใครแบบเสริมจมูกมาต้องระวังนิดนึงนะคะกลิ่นปลาร้าเรามันแรงมาก เดี๋ยวจมูกจะไม่สวยเด้อผู้ดังว่างามเลยแปลกไปมันตรวจแห้ง
ป้าป้าป้า คุณไพเราะบอกว่าได้รับน้ำปลาร้าแล้ว
เป็นยังไง
จ้าคุณไพเราะขอบคุณมาก
เป็นยังไงบ้าง
แพ็ค
ค่ะ
แพ็คสวยงามบอก
แพ็คสวยไหม
แพ็คไม่แตกสวยงาม
ใช่ครับ
สวยงามโอเคแพ็คไม่แตก
เอ้ ยพวกเราผ่านนะพวกเราผ่านนะ
เดี๋ยวไอ้มิวบอกว่ามิวแพ็คเมื่อวานนี้ใช่ไหมไอ้มิวบอกหนูห่อแบบของขวัญไม่เป็นหนูก็เลยปลุ่มปุ่มปุ่มเอามันบอก
ได้ครับได้ครับ
เอา
ผมพูดไพเราะเสือแพ็คเอง
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
เหรอ
จัดการให้เลย
วันนี้ป้าแพ็ค 24 ขวดนะใครที่สั่ง24ขวดเนี่ยป้าแพ็คกับไอ้มิวป้าแพ็คสวยมากเลยไอ้มิวแพ็คกล่องป้าแพ็คไอ้
เสนออีกแล้วเสนออีกแล้ว อืม
แพ็คไอ้นั่นอะไรนะแผ่นอะไรเขาเรียกอะ
บับเบิ้ล
bubble ป้าแพ็ค bubble มิวแพ็คกล่องทุกคน วันนี้แพ็คกับไอ้มิว2คน24ขวดใครสั่ง24ขวดเนี่ยฝีมือป้าทุกคน
ใช่
ถ้าสั่งมาอีกรอบก็ไวเพราะว่าเด็กฝึกงานก็ผ่านแล้ว
เด็กลุยงานคือได้ลองงานแล้วเด็กเขาเรียกเด็กลุยงานเหรอ
เด็กเด็กฝึกงานล็อกแรก
ฮะ เขาเรียกเด็กอยู่เหรอ
จ้ะล็อกแรก
สวสวล็อตแรก
สว
ผ่าน
โอ้อยากเป็นเด็กอยากเป็นเด็กน่ะ
สุดยอด สวผ่านมากกระดูกเหล็กมากสว
สาม
จะสั่งเพิ่มอีก2แพ็คจัดไปค่ะคุณไพวันตัวว่าแล้วก็จะเอาว่าซื้อมันสิขายพอดีแต่จะซื้อได้หลายโลด ซื้อให้ลูกให้หลานตัวจึงไปแจกไปแจกไปแจกกันตัว
2 3 4 5
อืม
ป้าสมรบอกได้รับปลาร้าแล้วนะคะหอมอร่อยจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
อืม
มันเป็นปลาร้าแบบปลาร้าไอ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
แม่ซูซันน่า
ไม่สุดหน้า
นะครับฝากติดต้นกันให้ด้วยนะครับ500 บาทนะครับ
ส
สา
อนุโมทนาส
า
ธ
าธุคุรับ
ค่ะ
อืม
ป้าช่องไม่ชัดเลยสงสัยมันเน็ตไม่ค่อยดีทุกคนเน็ตมัน
มันหลุด80รอบ
มันหลุด80รอบแล้วค่ะทุกคน ถ้าครบ100รอบนี่คือเรารื้อทิ้งเลย
เดี๋ยวต้องไปแจ้งครับต้องไปแจ้ง TOT บอกว่าเครื่องมันไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนเครื่องให้หน่อยนะ
ทีก็มาดูให้เขาทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอันนี้ต้องเปลี่ยนไอ้ฟิล์มดำ
ครับ ต้องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ
เออเรายังไม่ได้ทำบุญเลยนะ
ต้องเปลี่ยนกล่องมันใช่ไหม
ใช่
ป้า
ภาพเบลอ
ครับ
ดาทำบุญแล้วเหรอ
ทำแล้วเลยเดี๋ยวก็ไปติดต้นต่อยอด
เหรอ
ภาพเบลอเหรอแต่ป้าดูโทรศัพท์ป้าภาพ
อีก
เราทำเลยเราไม่ต่อยอดแล้วเรามีแค่นี้
ไม่เบลอนะเนี่ย
ยังไปไม่ได้นะเนี่ยยังไปไม่ได้
เฮ้ยค่อยทำแล้วเด้ ค่อยทำแล้ว
ยังไปไม่ได้
ครับยังไปไม่ได้
มีเหลืออยู่แค่เนี้ย
อ๋อภาพเบลอ
ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
โอ้โห
นะครับไม่บอกชื่อด้วยนะครับ
ไม่บอกชื่อ
ร่วมทำบุญมา300 บาทติดต้นกันนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
สาธุค่ะ
เปิดไฟ
เฟิร์นฟาง
ตา
แอนนะครับ
มีอยู่แค่นี้
ติดต้นกันมานะครับมีอยู่แค่นี้วันนี้ไม่ถูกหวยเลย
เฉียดวันนี้เฉียดมาก
150 ล้านนะครับเอาให้เยอะนะ
โอ้วันนี้
สาธุค่ะสาธุสาธุ
ตกใจมากเลยซื้อ
มีสอง
966อ่ะป้าซื้ออ่ะ
อันนี้หนึ่งหมื่นใช่ไหม
ป้าซื้อ966
ก็เป็นสาม
แต่เราซื้อรัฐบาลไง
พี่ พี่ยูโรโห นกพลาสสามใบ
ง่ายๆเลยป้าคิดซื้อง่ายๆเลยนะป้าบอกว่า FC สั่งปลาร้าส้ม 6ขวดแดง6 ขวดส้ม6 ขวดแดง 6ขวด
นะครับผู้ไม่ประสงค์ออกนามเดี๋ยวแลกแบงค์ร้อย 5 ใบ
อืม
ทุกคนสั่งแบบนี้ไงป้าก็เลยจัดไปเลย66
อ่า
แต่ทีนี้ชอบเลข6กับเลข9ไงก็เลยจัดไป966
เลข
คิดดู
แม่ราตรี 6641
แล้วมันออกอะไรรู้ไหม 696ใช่หรือเปล่ามันออก696ไหม
ใช่ไหม
FT ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับบำรุงองค์ปู่นะครับ300 บาท
บรมปู่สาธุนะค
ครับ
สาธุค่
นะครับมอบให้
ะ
ะ
ป้าแล้วนะ FT ผู้ไม่
จ้า
สงสัย FC บอกว่าค่าเน็ตไม่ดี300
ประสงค์ออกนามนะครับ
บาทนี่เปลี่ยนกล่องได้ไหม
เออ
ได้เปลี่ยนฟรีครับ
5,000
จ่ายทุกเดือนแต่ไม่ได้เลื่อนสัก
ใช่
จ่ายทุกเดือน
เดือนเลยเนี่ย
เน็ตไม่ดีเลยอ่ะโอ้โ
แต่ใช้ไม่ได้ต้องบ่นหน่อยนะ
ต้องบ่นหน่อยนะ
ห
แล้วแพงด้วย900 กว่าโน่น
ใช่900 กว่านู่น
นะครับเดี๋ยวจะต้องไปเรียกร้องชดเชยแล้วล่ะ
ยัง
เออ
ประกาศ
คือแบบ
นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเนาะนะครับ
ไม่ได้ใช้เลยเดือนหนึ่ง
มีใครมาอีกไหมครับนะครับเดี๋ยวเราจะนับแล้วนะครับ
อ๋อซื้อก็ซื้อ67ด้วยซื้อบ้านเลขที่ด้วยไง267บ้านเลขที่ด้วย
นะครับมีใครอีกไหมครับจะปิดยอดวันนี้นะครับเอายอดวันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่จะยอดวันนี้เท่าไหร่จ้า
จะบวกลบคูณหารให้ด้วย นะครับดูยอดวันนี้ก่อนนะครับ
ปิดยอดปิดยอด
ปิดยอดพรุ่งนี้ไปแห่แล้วนะจ๊ะ
เพราะว่า
ที่เหลือใครไม่ทันก็เข้าบัญชีวัดเลยนะคะก็คิดว่าทันตะวันช่องป้าทันตะวันจะแบบขึ้นให้ตลอดอยู่ก็แคปของทันตะวันได้นะคะสามารถโอนได้นะคะทุกคน
ผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยต้องทำก่อนนะเนี่ย
คุณหมายว่าได้รับแล้วค่ะสีในใส่ส้มตำคะ ใส่ได้ทั้งสองสีเลยทุกคนนะสีแดงก็ได้สีส้มก็ได้นะ
นี่
แต่เน้นๆก็เป็นแบบแล้วแต่ความชอบชิมดูแต่สีแดงจะตำ
เดี๋ยวเราปิดวันนี้
ในวันนี้
ครับ
เขาไม่ยอมให้ปิดเขาไม่ยอมให้ปิด
ยังไม่ปิดต้อง
ไม่ยอมให้ปิดไม่ยอมให้ปิด
ครับสวัสดีครับ
อืม
ครับ
ไม่ยอมให้ปิดค่ะไม่ยอมให้ปิดเปิดตลอดค่ะเปิดตลอดค่ะ
อ๋อโอนให้ผมนี่ใช่ไหม
โอนเข้าวัดบ่
ครับ คุณ
ลุ
สิริการนะครับ
เบิ่งไลฟ์สดอยู่เหรอวะ
คุณสิริการ
ติดต้นการมานะครับ
ลุงถนอมเนาะ
พอดีไลน์มาโอ้ยนี่แบงค์พันไม่ใช่แบงค์ร้อยขอโทษเดี๋ยวผมเรียกไป100ครับผมกำลังจะใส่แบงค์พันไปเลย
ป้า ลุงถนอมโอนเข้าบัญชีวัดแล้ว
เดี๋ยวครับขอบคุณมากครับผมติดให้เลยครับ
ลุงถนอมโอนเข้าบัญชีวัดแล้ว
100บาทนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
บอกเพิ่นแล้ว
อนุโมทนาสาธุค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ไลน์นี้เลยครับทักไลน์ผมมาเบอร์นี้ก็ได้ครับครับสวัสดีครับ
จ้าสาธุจ้า
ปลาร้าถึงแล้วจ้าช่วงบ่ายรอโลชั่นนะจ้าจ้าจัดไปค่ะโลชั่นเดี๋ยวก็มา ต้องเข้าห้องน้ำก่อนเดินทางนะเนี่ยผมเพิ่งไปเอา ไม่ยอมให้ปิดไม่ยอมให้ปิดเปิดอีกเปิดอีก
ครับ
ดังนั้นจากพรุ่งนี้ถ้าใครอยากต่อยอดก็ติดตามไลฟ์สดที่วัดป่าห้วยบงนะคะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวต่อยอดกันนะคะ
ไม่มีใครพร้อมเท่าเจ้าแล้ว
ต่อยอดกันก็
เจ้าเนี่ย ไม่มีใครพร้อมขึ้นเวที
เพื่อจะสร้างอะไรนะก่อน
สร้างห้องน้ำ
แล้วใส่สีฟ้าด้วยแล้ว
สร้างห้องน้ำสร้าง
5 ห้อง
เนี่ย
ห้องน้ำ
แล้วจะสร้างหลังคานะครับตรงบันได
ใส่สีฟ้าด้วยแล้วเนี่ย
วันนี้ก็มาทั้งวัน
ยื่นออกมา
ห้องน้ำ5 ห้อง
ครับ
แล้วก็ ทางพี่รับ
พี่แอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนทานตะวันสวัสดี
บุญก่อนรับบุญก่อน รับบุญ
ครับ
จ้า
รับบุญ
อันนี้เขาโทรมาแล้ว
สวัสดีจ้าน้องน้องรักสวัสดีจ้า
จ่ายตังค์ไปแล้วครับ อันนี้ช่องอนุวัฒน์01นะครับเดี๋ยวจะปิดท้ายวันนี้นะครับ
สาธุนะคะ
สาธุจ้า
อนุวัฒน์ 01พร้อมด้วยครอบครัวและ
สาธุก่อน
อืม
แอดมินและ FC ทั่วโลกก็แล้วกันนะครับร่วมทำบุญนะครับติดต้นการด้วย
เออ จ้า
1,000 บาทครับ
สา
สา
สาธุ
ธุนะคะ
ใครสาธุแรงขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่
พี่
สา
หนึ่ง
ธุ
ลอตเตอรี่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้เพิ่งสาเลย
ครับ
หัวนางก็น่ะ
น่ะ
หัวนาง
พี่ครอบครัวพี่มีหลายครอบครัวไม่ใช่เหรอพี่ทำแค่ใบเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่ดาจะต่อยอดนะคะ ให้กับ FC ผู้ใหญ่ใจดี
ครอบครัวพี่ไม่
ได้พูดอะไร
ใจบุญทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ
นะครับขอให้ทุกครอบครัวเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
อ่ะหนึ่งสองสามปุ๊สาธุ
สา ธุ
สาธุสาธุ
เรื่องสาธุเนี่ยเรายัง
เราต่อยอดพรุ่งนี้จ้าจัดไปค่ะได้เซรั่มแล้วค่ะป้ารอปลาร้าจ้า งานปลาร้าป้าจัดไปแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนับยอดรวมยอดก่อนนะทุกคน
FC ผู้ไม่ประสงค์ออกนามบอกถ้าไปเที่ยวภูทับเบิกแจ้งผมล่วงหน้าเลยผม
จะปิดด่านไหมล่ะจะปิดภูจะปิดภูทับเบิกเหรอ
จะปิดได้ไหม ลงได้เลยจะปิดภูทับเบิก
ไม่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 ช่วงนี้ไปไม่ได้ช่วงนี้ไปไม่ได้ช่วงนี้ไปไม่ได้ไม่เป็นลง
ไม่ใช่นะครับจะไปต้อนรับ
ขอบคุณมากนะคะ
ถ้าไปต้องไม่ลงด้วย
อากาศดีมากในช่วงนี้เนี่ย
แหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไป
เดี๋ยวไข่วันกล่องคือบริษัทเน็ตไม่ดีค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็ Wi-Fi มันใช้ไม่ได้ครับเดือนละ900กว่าบาทเอาอีกแล้วนะครับ
อืม
NT นะครับ
เดือนเมื่อกี้ทั้งเดือนใช้ไม่ได้เลย
ครับเก็บตังค์เหมือนเดิม
เพิ่งมาซ่อมเมื่อกี้ได้5 วันไปแล้ว
เก็บตังค์เหมือนเดิม900กว่าบาทเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมจ่ายเหมือนเดิม
โยนขึ้นก็เล่นโยนโทร
เท่าไหร่แล้วครับ
รายเดือน
นี่บอก
โยนเขาบอกโยน
ช่วย
อาโยน
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชุดก่อนค่อยเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าค่อยไปอาบน้ำแต่ค่อยก็เปลี่ยนชุด
ครับก็ไปเปลี่ยนเฉยๆไม่ได้อาบน้ำเหมือนเดิมนั่นแหละ
เปลี่ยนเฉยๆอย่าเพิ่งบอกเขาสิ
เขาไม่รู้กันเลยครับทั่วโลกไงครับ
ไม่มีใครรู้มีใครรู้
ไม่รู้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 
ป้าป้า ป้าซักแห้ง
ค่อยอาบน้ำค่อยเปลี่ยนชุดเนี่ยเขาเตรียมมาแล้วเนี่ยแต่หุ่นค่อยไหนไหมเขาไม่ได้กลับเข้าบ้านเลยไหมเนี่ยค่อยแพ็คของไม่ได้กลับเข้าบ้านเลยก็เลย
สัก โอ้ทำงานเนาะ
บอกหุ่นอยู่ข้างหลังพี่
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจนะเราเข้าใจ
เนาะ ค่ะ
ก็เลยบอกหุ่นบอกว่าหุ่นขอยืมชุดก่อนนะวันเนี้ย
เขาแล้ว อย่าลืมนะเปลี่ยนเสื้อมาเนี่ยอย่าคิดว่าจะอาบน้ำนะเนี่ย
วันนี้ยืมชุดในหุ่นวันนี้ไปเปลี่ยนห้องน้ำนี่แหละไม่ได้เข้าบ้านเลยวันนี้
สวัสดีคุณวิภาทีพีด้วยค่ะสวัสดีจ้า
ยังไม่ได้เห็นลูกเลยวันนี้ มาน้อยก็ยาชีเกลือแล้ววะเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อืม
ฮะ
นะครับโอเคนะครับป้าไป
ยาชีอาบน้ำแล้วเหรอ
ยังเอากระทำกับข้าวให้น้ำมนต์
อ๋อแล้วนึกว่าแต่ไปอาบน้ำแล้ว
กับพี่ย่าได้สติกเกอร์นะ
จะทอด
ใจทุกคน
ได้สติกเกอร์เราจะได้กับเขาบ้างไหมเนาะ
ป้าได้หรือเปล่าเนี่ย
เมื่อวานทำไมเราไม่มีกาแฟกับเขาบ้างเนาะ
อ่ะ
ดูสิฉันซื้ออันนี้ก็ดูสิเนี่ย
ยอดพี่
อ่ะยอดรวมยอดรวม
อันนี้ ของวันนี้แล้วก็
ไปเราก็ไป
ซื้อ 67
บอกเมื่อวาน
อาบน้ำ
มันก็ออก
ยอดนี้
ลงก่อน
61
นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
ยอดของวันนี้
เดี๋ยวสรุปยอดก่อน
นะครับ
บอก
ยอดของวันนี้
อย่าบอกนะปิดท้ายด้วย 6996อะไรนะ
ชั่วโมงกว่า ปฏิหารจะได้
16,371 บาทนะครับวันนี้นะ
วันนี้ 10,000
ครับบวกเมื่อวานด้วย 21,100 นะครับรวมเป็น
100ครับ
37,471 บาท
สา
นะครับสา
ธ
สาธ
ธุครับ
ุ
ุ
นะครับเงิน
ดีนะ ไม่เป็น61 บาท
ยังไม่รวมบัญชีนะยังไม่รวมบัญชี
นะครับ
ยังไม่รวมในบัญชีนะเฉพาะต้น
จ้ะ
ยัง
การของ
เฉพาะต้นกัน
บัญชีไม่ได้รวมนะครับเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่
พวกเรา ในของ
เฉพาะต้น
บัญชีอีก
FC
กันนะฮะเฉพาะต้น
ทีนึง
นะฮะ
กันนะ FC นะ
เฉพาะต้นกันนะครับ
ค่ะ
37471
471
นะครับ
โอ 471
37471 สวยจังโอเคนะรายนี้
โอเค
พรุ่งนี้
ขอบคุณนะคร
สำหรับ
ไปข้ามโข
ับ
รายนี้ขอบคุณ
งกันนะครับ